วิเคราะห์ข่าวเข้มจับประเด็นข่าวข้นกับสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม
จบลงไปแล้วด้วยความสวยสดงดงามนะครับสำหรับงานรักเมืองไทยเดินหน้าประเทศไทยบรรยากาศเป็นไปด้วยความชื่นมื่นสดซึ่งบรรยายการถ่ายทอดสดตลอดก็บอกว่านี่คือนิมิตหมายดีที่สังคมไทยจะก้าวเข้าสู่ช่วงแห่งการรองดองประเทศไทยจะเดินเข้าสู่ความสงบสุขแน่ผมเองเห็นบรรยากาศแบบนี้ก็อดเคลิ้มไปไม่ได้แล้วก็อยากให้ประเทศไทยทั้งประเทศสังคมไทยทั้งสังคมไทยได้มีบรรยากาศอันอบอวลกันระหว่างผู้คนทั้งสองฝ่ายฝ่ายที่เรียกว่าฝ่ายและก็เรียกอีกฝ่ายหนึ่งว่าอำมาตย์สามัคคีพูดคุยแสดงความรักความสามัคคีต่อกันแต่ดูท่าจะเป็นไปได้ยากเลยครับถ้าบอกว่าหยุดทุกเรื่องราวให้อยู่ณปัจจุบันเพราะทักษิณยังไม่ได้กลับประเทศและแดงยังไม่สามารถต่อสู้ให้บรรลุทั้ง3เป้าหมายได้ก็ยังเป็นความฝันของประชาชนคนไทยต่อไปครับสำหรับบรรยากาศแห่งการสามัคคีและปรองดองสนธิยานที่ไทยในธรรมรายงานครับ